นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนครับ มนจะพาพี่น้องมาทำหมูหวานนะครับ พอดีว่ามนไปเซเว่นมา แล้วก็มนได้หมูสามชั้นมานะครับ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะ มนจะมาเข้าครัวนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของมนด้วย ที่สำคัญอะ มนหยุดทุกวันพุธนะครับ คือก็มนซื้อมานิดเดียวเนาะ เพราะว่ามนกินคนเดียว ทุกคนที่นี่ส่วนมากจะกินเจกันนะครับ นะ แล้วก็แต่ว่ามนไม่กินเจอะ มนก็อ้วน <laughs> มนไม่กินเจอะ มนก็ไม่อ้วนนะครับ จะว่างั้นเถอะเนาะ แล้วตอนนี้มนก็หั่นหมู แล้วก็หั่นหอมแดงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มนก็จะเอาหม้อไปดังไฟเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ทำอะไรกิน
จะทำหมูหวานนิดนึง กินด้วยกันปะ
กินแล้ว
กินข้าว กินกับอะไร
กิน
ส้มตำ
ขนมจีน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับนะ เพียงแต่ว่าก็กินอะไรก็ทำ ก็ได้คือมนก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดงลงไปแล้วก็ คนไทย คนไทย หลังจากนั้น หอมแดงมัน แล้วแต่คน เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้หั่นอะไรเลยเด้พี่น้อง แล้วแต่ว่าเราจะชอบหอมแดงแบบว่าให้มันกรอบเลยก็ได้ หรือว่าไม่ต้องกรอบ แต่มนไม่ชอบกรอบนะ มนก็จะเอาหมูลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสทีหลังนะ ใช้มือนี่แหละนะครับ เพราะว่ามือมนข้างนึงจะต้องถือกล้องนะ หลังจากนั้นมนก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะครับ นี่เป็นสูตรของมนนะ มนทำกินแล้วมันอร่อย มนก็ต้องทำตาม แล้วก็หลังจากนั้นก็ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำน่าจะเพิ่มความหวานนิดนึง ถ้าใส่เยอะก็ขมนะครับ แล้วก็ได้ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ถ้าใครชอบแบบชูรสก็ใส่ชูรสนิดหน่อย แค่นั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ก็ไปกินกันดีกว่า แต่เกลือยังไม่ได้ใส่ แล้วตอนนี้มนจะต้องไปเอาน้ำเปล่าลงมาใส่นิดนึงนะคะ เพื่อจะให้หมูมันจะมีความนุ่มนิดนึง แล้วก็กลัวหมูไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ากินสุกก็คือสุกเลย ถ้ากินดิบก็คือดิบให้สดๆ แบบนั้นนะครับ แล้วก็มนจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่ซีอิ๊วขาวเยอะเกินไปมันจะขม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วขาวไม่ใช่ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เห็นปะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ย เข้ากันมากเลยนะ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า หลังจากนั้นมนก็เอาหมูหวานของมนนะลงไปบนข้าวเลยนะครับ นี่นะ นะ มองเห็นไหม นี่เลย อื้อหือ น่ากินมากๆ ยังเหลือไว้ให้คนที่ทำงานด้วยกันนะ วันนี้เขาไม่ได้หยุด แต่ว่ามนเอาไว้ให้เขาชิมดู ว่ามันอร่อยบ่ ว่าแซ่บ มันแซ่บบ่ จังซี่นะ เดี๋ยวชิมให้ดู เดี๋ยวชิมให้ดูตรงนี้เลยนะคะ คือตักเข้ามาแบบนี้แล้วก็คือเข้าปากเลยนะ อร่อย ทุกอย่างเราทำเอง ยังไงก็อร่อยครับ เพราะว่าเราชอบกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย ไม่ต้องฝืนนะ โอเค อร่อยนะ ผ่าน พูดเอง พูดเองเออเอง